การพาผู้มุ่งหวังใหม่ไปประชุมธุรกิจ การพาผู้มุ่งหวังใหม่ไปประชุมธุรกิจ upline ที่สปอนเซอร์ สมาชิกใหม่ให้เป็นที่เชื่อมั่นวางใจว่าจะพึ่งพาอาศัยได้ ไม่ใช่ชวนแล้วทิ้งหรือทำตัวเหมือน เลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้าก่อนจะตัดสินใจทำให้คนใหม่ สมัครก็ชักแม่น้ำทั้งห้ามาเจรจาหว่านล้อม พอยอมสมัครก็ทำเอามือ ใหม่ช้ำใจเคยบอกแล้วว่าการปั้นดินให้เป็นดาวไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสบายก็อย่าเบื่อหน่ายความเพียรในการเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูเป็นผู้นำในระยะเริ่มต้นซึ่งบทบาทต่างๆเหล่านี้ผู้สปอนเซอร์เริ่มใช้ตั้งแต่ทาส ตั้งแต่ หาสมาชิกใหม่ไปที่บริษัท ขั้นตอนการพาสมาชิกใหม่ไปประชุมแนะนำโอกาสทางธุรกิจ ขั้นตอนการพาสมาชิกใหม่ไปประชุมแนะนำโอกาสทางธุรกิจหนึ่งตรวจสอบวันเวลาที่แน่ชัดว่าได้ จัดให้มีการประชุม สอง ควรนัดเวลาสำรองไว้เพื่อการเจรจาติดขัดทั้งในกรณีจะไปรับ หรือไปพบกันที่ห้องประชุมก็ตาม วันนัดก่อนเริ่มประชุมจริงสักประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที สาม ผู้สปอนเซอร์ควรไปถึงที่ประชุมก่อนเวลาในกรณีเป็นผู้นัดว่าเราจะไปรอคอย สี่ ในกรณีนัดเพื่อนๆหรือสมาชิก มาหลายคนควรให้ upline หรือ หัวหน้าสายมาช่วยต้อนรับหรือช่วยเหลือ ห้า ควรหาเวลาพักพาสมาชิกใหม่เดิมชมทั่วบริษัท ในกรณีมาก่อนควรเลือกนั่งด้านหน้าเสมอเพื่อบรรยากาศที่เป็น สมาธิในการประชุม เจ็ด ผู้สปอนเซอร์ควรนั่งเป็นเพื่อนในห้องประชุมเพื่อเสนอโอกาสยกเว้นใน กรณีที่จะต้องมีนัดหมายกับผู้อื่นหรือทำธุระอย่างอื่นนอกห้องประชุม ควรจะต้องบอกข้อมูลและนัดหมายสมาชิกใหม่ไว้ล่วงหน้าด้วยว่าจะพบกัน อย่างไรและเมื่อใดอีก แปด พยายามมีส่วนร่วมในการประชุมด้วยเช่นไม่เปิดสัญญาณโทรศัพท์ไม่ชวนคุยหรือคุยกันเองแต่ควรที่จะเป็นผู้นำในการปรบมือพยักหน้ายิ้ม จดบันทึกหรืออัดเทป เก้า หลังจากการประชุมยุติควรจะหาโต๊ะเก้าอี้หรือสถานที่พูดคุยและเสนอโอกาสหรืออาจจะเชิญ upline ที่เก่งๆกว่ามาช่วยสรุปการตัดสินใจหรือตอบคำถามต่างๆให้ สิบ สรุปผลให้เรียบร้อยแล้วสร้างความมั่นใจในเวลาเดียวกันถ้ามีการ ชะลอการตัดสินใจควร วิเคราะห์ให้ได้ว่าควรจะติดตามหรือติดต่อไปอีกหรือไม่ในคราวหน้า แบบอย่างของผู้นำในการเข้าร่วมประชุมแบบอย่างของผู้นำในการเข้าร่วมประชุมการเป็นตัวอย่างที่ดีในการเข้าร่วมประชุมอัพไลน์ที่เป็นผู้นำกลุ่มหรือสาย งานควรปฏิบัติตนเพื่อเข้าไปมีส่วนร่วมโดยหนึ่งรักษาเวลาในการเข้าร่วมประชุมคือ ความตรงต่อเวลาสองกระตือรือร้นและมีความตั้งใจในการเข้าร่วมประชุมเช่นการจะบันทึก การ สอบถามข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกใหม่ๆสาม สร้างมนุษยสัมพันธ์กับบุคคลในทีมงานและขององค์กร สี่ช่วยรณรงค์ในกิจกรรมทางการตลาดหรือประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกด้วยการย้ำกระตุ้นและเตือน ห้าไม่ทำให้บรรยากาศในการประชุมเกิดความตึงเครียดหรือน่าเบื่อหน่าย ผู้เข้าร่วมประชุมที่สร้างความอึดอัดใจให้กับวิทยากรผู้เข้าร่วมประชุมที่สร้างความอึดอัดใจให้กับวิทยากรจากการที่ผู้เขียนได้ร่วมระดมสมองกับผู้เข้าร่วม อบรมในหลักสูตรเทคนิคในการเป็นวิทยากรฝึกอบรมในหัวข้อ ผู้เข้าร่วมประชุมอบรมที่สร้างความอึดอัดใจให้กับวิทยากรผลสรุปเป็นดังนี้หนึ่งนั่งหลับ แอบหลับหรือสับประโงกสองคุยกันเองไม่มีความเกรงใจสามชอบแซวผู้บรรยายผู้ถ่ายทอดหรือคอยขัดจังหวะ สี่ ลุกเข้าออกบ่อยๆทำเหมือนไม่เต็มใจมาห้าพูดโทรศัพท์มือถือเล่นเกมกด หรือวาดรูปเล่นบนโต๊ะ หกนั่งนิ่งเงียบอยู่คนเดียวไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับ เจ็ดหลงตัวเองอวดรู้วางฟอร์มว่าฉันนี่สิแน่แปดไม่ร่วมมือหรือไม่เคารพที่ประชุม การทำให้สมาชิกใหม่รู้สึกว่ามีส่วนร่วมในความสำเร็จการทำให้สมาชิกใหม่รู้สึกว่ามีส่วนร่วมในความสำเร็จการทำให้สมาชิกใหม่รู้สึกว่ามีส่วนร่วมในความสำเร็จ ของทีมงานก็คือหนึ่งช่วยทำให้ผู้จำหน่ายตรงเกิดความรู้สึกผูกพันซึ่งกันและกันในกลุ่ม สองพัฒนาให้เข้าทำงานแบบให้เขาทำงานแบบมืออาชีพสามฝึกฝนและพัฒนาให้เขา เป็นผู้นำกลุ่ม สี่ ขอให้เขาพยายามเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง กิจกรรมที่จะทำให้สมาชิกผู้จำหน่ายตรงเกิดความรู้สึกผูกพันในกลุ่มผู้นำหรือวิทยากรสามารถทำได้หลายวิธีเช่น หนึ่ง เกมจิตวิทยาการเรียนรู้หรือเกมบริหารเพื่อการสร้างทีมและพัฒนาให้เป็นผู้นำ สอง เกมและกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์และสร้างความคุ้นเคยในการประชุมวิทยาการการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดผู้ผู้อ่านสามารถศึกษา แนวทางและวิธีการจัดเกมสนุกๆได้จากหนังสือเกมกิจกรรม ผสมผสานเพื่อการพัฒนาบุคลากรจัดพิมพ์โดยบริษัท ซี Education จำกัดมหาชน สี่ กิจกรรม Walk Rally เป็นกิจกรรมผสมผสานทำให้ผู้นำได้เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเป็นผู้นำ ผู้นำและการสร้างทีม ในเรื่องนี้ผู้เขียนก็ได้เขียนไว้ในหนังสือชื่อ เกมและกิจกรรมเพื่อพัฒนา คนและองค์กรจัดพิมพ์โดยบริษัท ซี Education จำกัดมหาชน สี่ การแนะนำให้กันและกันในการพบกันใน การประชุม ที่ต่างๆโดยการแนะนำว่าอยู่ทีมสายงานเดียวกัน แนะนำให้รู้จัก upline ที่อยู่สายบน แนะนำให้รู้จักผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ห้า จัดกิจกรรม upline พบ downline ในงานสังสรรค์ประจำปีหรือประชุม ทุกสามเดือนหรือหกเดือนเป็นต้น เทคนิคการใช้คำศัพท์ที่จะช่วยกระตุ้นให้มาประชุม เทคนิคการใช้คำพูดที่จะช่วยกระตุ้นให้มาประชุม การทำให้ downline เข้าร่วมประชุมยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ซึ่งทีมงานผู้นำหรือ upline ระดับต่างๆควรให้ความสำคัญในการประชุมโดยการชี้ให้ทุกคน ที่เราบอก ที่เราเชิญชวนมาเขาจะประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นหากให้ความสำคัญกับการประชุมตัวอย่างเช่นเราคุณไปประชุมครั้งนี้สนุกและตื่นเต้นจริงๆคุ้มค่าที่ได้ไป อยากให้ไปประชุมครั้งนี้เพราะเป็นการเอาเงินร้อยมาแลกกับเงินล้านเราต้องไปประชุมเพื่อทำความเข้าใจในกิจกรรมการ ของบริษัทให้ดีไม่เช่นนั้นจะสำเร็จได้ช้ากว่าคนอื่นกิจการของเราเป็นเหมือนธุรกิจส่วนตัวเราเป็นเจ้าของ กิจการ เราควรไปร่วมกิจกรรมเพื่อดูแลงานด้วยตัวเอง การยกตัวอย่างของหลายคนที่ประสบความสำเร็จโดยการเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจโดยการไม่มีความรู้ในงานขายตรงเลย แต่ในระยะเวลาการอบรมเพียง หกถึงสิบแปด ชั่วโมงกับการประชุมก็สามารถช่วยให้เขาเป็นมืออาชีพได้ในระยะเวลาอันสั้น ดังนั้น upline ควรให้ความสำคัญกับการประชุมเพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาทีมงานและเป็นแบบอย่างในความสำเร็จ เพราะการประชุมจะช่วยให้เกิดความรู้ความเข้าใจและเกิดทัศนคติที่ดี อันยังนำไปสู่การมีความสามารถในการเป็นสปอนเซอร์และแก้ปัญหาต่างๆได้ ถึงแม้จะมีคำกล่าวที่ว่า รกคนดีกว่ารกหญ้า แต่ถ้ารกคนไม่เอาไม่เข้าท่านั้นรกหญ้าดีกว่ารกคนก็ตาม แต่ผู้เขียนเห็นว่าแม้รกคนไม่เข้าท่าแต่ก็สามารถพัฒนาให้ดีได้กว่ารกหญ้าจริงไหม